อ่ะทีนี้นะครับวิทยากรของเราคงจะพร้อมแล้วสำหรับวิทยากรท่านแรกที่ผมได้เกริ่นไว้นะก็คือคุณพรพัฒน์
ครับ ครับ
ผมเห็นตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาจนถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าบุคลิกเขาเปลี่ยนไป
โอ้ ครับ ใช่
แล้วก็ หรือรูปแบบในการทำงาน นะครับที่รู้สึกว่ามีความสุข
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะถามเลยก็คือเงินในกระเป๋าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้
นะน่าจะมหาศาลมากๆนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคงจะให้ทางวิทยากรได้
ครับ
ไล่เรียงนะฮะในเวลา15นาที
ครับ ครับ
นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพรพัฒน์ ผกายทองสุขครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้บริหารพี่น้องชาว04ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่ได้รับเกียรติเนี่ยนะครับให้มาแชร์นะครับ ใช้คำว่าแชร์ดีกว่าเนาะเป็นการแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนมุมมองกันนะไม่ได้เป็นในส่วนของการบรรยายหรือให้ความรู้อะไรนะครับ ก็ วันนี้จะมาแชร์ในส่วนของ การสร้างความเชื่อมั่นนะครับ เป็นการตอกย้ำสร้างความมั่นใจนะครับ ในส่วนของ บริษัทซัมซุงนะครับว่าวันนี้เราอยู่ถูกที่แล้วนะครับ ในส่วนของซัมซุงเนี่ยเป็นดินแดนแห่งโอกาสจริงๆนะครับ จากประสบการณ์ตรงนะครับ ที่เคยร่วมงานกับหลาย ๆ บริษัทที่ผ่านมานะครับ ก็ส่วนใหญ่น่าจะแทบทุกที่แหละนะครับ ก็จะใช้คำว่าเป็นดินแดนแห่งโอกาสนะครับ ซึ่งจากที่ ได้ไปร่วมมานะครับ ก็ไม่ได้ว่าไม่ดีนะ แต่ก็รู้สึกเฉยๆนะครับ รู้สึกปกติทั่วไป แต่พอมีโอกาสได้มาร่วมงานกับซัมซุงแล้วอ่ะรู้สึกว่าคำพูดนี้มันจริงนะครับมันเป็นดินแดนแห่งโอกาสจริง ๆ หลังจากที่ได้เข้ามาสัมผัสจริง ๆ แล้วนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ มาสร้างความมาตอกย้ำนะครับ สร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านว่าวันนี้เราอยู่ถูกที่แล้วนะครับ ไล่ตั้งแต่ในส่วนของบริษัทซัมซุงเองเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเราอยู่ในองค์กรที่เป็นขาขึ้นนะครับ องค์กรที่กำลังเติบโต องค์กรที่ต้องการส่วนแบ่งทางด้านการตลาด แน่นอนว่าก็จะมีในส่วนของงบในส่วนของกิจกรรมหรืออะไรต่างๆ ที่จะมาสนับสนุนในเรื่องของการทำงานให้กับเรานะครับ เพราะว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการอิ่มตัว หรือหลาย ๆ องค์กรอาจจะอยู่ในช่วงของขาลง แต่วันนี้ซัมซุงอยู่ในช่วงขาขึ้นกำลังเติบโตต้องการส่วนแบ่งทางด้านการตลาด เพราะฉะนั้นจะมีงบประมาณ มีโปรโมชั่น มีการสนับสนุน มีกิจกรรมอะไรต่าง ๆ เนี่ยเพื่อมารองรับการทำงานให้กับเราเนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ นอกเหนือจากในส่วนของบริษัทนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผู้บริหารระดับสูงนะครับ อันนี้ขออนุญาตกล่าวถึงท่าน DCO นะครับ คุณคมกิจลายลักษณ์หรือว่าครูเจี๊ยบของเรานะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ก็จากที่ได้ร่วมงานมาหลาย ๆ บริษัทนะครับ มีความรู้สึกว่า ครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นผู้บริหารที่เข้าใจฝ่ายขายเนื่องด้วยเพราะว่าท่านเนี่ยเคยเป็นฝ่ายขายมาก่อนทำให้เข้าใจ nature เข้าใจวัฒนธรรมเข้าใจรูปแบบการทำงานของฝ่ายขายเข้าใจในส่วนของหน้างานจริงๆนะว่าฝ่ายขายทำงานยังไงต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้างแล้วอะไรที่มันสามารถช่วยเหลือ support สนับสนุนฝ่ายขายได้นะครับซึ่งหลายๆบริษัทเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเนี่ยอาจจะไม่เคยเป็นฝ่ายขายมาก่อนอาจจะเข้าไม่ถึงแก่นตรงนี้ในการทำงานลึกๆของฝ่ายขายจริงๆแต่ในส่วนของบริษัทเราเนี่ยนะครับครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นฝ่ายขายมาก่อนก็เลยทำให้มีความเข้าใจตรงนี้อย่างลึกซึ้งนะครับนโยบายต่างๆการสนับสนุนต่างๆนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านยัง เป็นกันเองนะครับไม่ถือตัวแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงที่เป็นกันเองมากๆจากที่สัมผัสมานะครับแล้วก็นอกเหนือจากผู้บริหารก็จะเป็นในส่วนของทีม staff นะครับเพราะว่า หลายๆที่นะครับ staff เนี่ย รูปแบบการทำงานของ staff ไม่ได้บอกว่าทำไม่ดีหรือทำผิดนะครับแต่รูปแบบของเขาเนี่ยหลายๆที่ที่เจอมาคือจะเป็นในคล้ายๆกับ เป็นเจ้านายของฝ่ายขายเป็นหัวหน้าของฝ่ายขายมากกว่านะครับก็จะลงมาสั่งลงมากำกับลงมาชี้บอกทำนู่นทำนี่นะครับแต่ว่าจากที่ได้สัมผัสกับ staff ของซัมซุงนะครับในส่วนของ04อันนี้เราไม่ได้อวยกันเองนะครับอันนี้จากความรู้สึกจริงๆนะครับว่า หลังจากที่ทำงานร่วมกับ staff มาเข้าสู่ปีที่2แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่า staff เป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้านายเลยแต่ staff เป็น ผู้คอยให้การ support ผู้คอยสนับสนุนในส่วนของการทำงานมากกว่าจะมาสั่งให้เราทำแบบนู้นทำแบบนี้มากกว่าจะมาลงโทษเรานะครับอันนี้จากที่สัมผัสมาจริงๆเลยนะครับเวลาเราสงสัยเรามีคำถามเราไม่เข้าใจ นะครับพอง่ายๆเลยนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยก็คือจะโทรหาโซนเลยนะครับโซนก็จะเคลียร์ให้ข้อมูลให้คำตอบนะครับหรือถ้าเป็นข้อมูลที่โซนยังไม่สามารถให้คำตอบหรือแก้ไขปัญหาได้นะตอนนั้นโซนก็จะบอกว่าเดี๋ยวหาข้อมูลให้เราก็จะติดต่อกลับนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเองโซนติดต่อกลับมาแล้วนะครับได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการถามเสมอว่ามีอะไรให้ช่วยไหมต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่ามีอะไรให้โซนให้ทีม staff ช่วยไหมซึ่งส่วนใหญ่ที่เจอมาเนี่ยไม่ค่อยเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เจอหน้าก็ถามแต่ตัวเลขบีบแต่ยอดถึงไหนแล้วได้เท่าไหร่แล้วซึ่งอันนี้เข้าใจได้ว่า staff มีหน้าที่ในการติดตามยอดติดตามผลงานของฝ่ายขายอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ขาดในเรื่องของการช่วยเหลือการสนับสนุนการ support หรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ใจฝ่ายขาย นะครับเพราะว่ามาสั่งเสร็จมาตามตัวเลขเสร็จฝ่ายขายก็ทำเหมือนทำตามหน้าที่แหละนะครับแต่ว่าของที่เนี่ยทำด้วยใจจริงๆเพราะรู้สึกว่า เราได้ใจจาก staff อะเวลาเราทำงานเราก็ทำด้วยใจจริงๆนะครับอันนี้คือที่สัมผัสได้นะครับ staff น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็นอกเหนือจาก staff ก็จะเป็นในส่วนของตัว Product นะครับหลายๆบริษัทที่ผ่านมาเนี่ย Product ไม่ได้หลากหลายเท่ากับของ Samsung นะครับบางบริษัทเนี่ยมี Product ที่ขายได้จริงๆเนี่ยแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับแล้วก็ณปัจจุบันหลายๆบริษัทก็ยกเลิกในหลายๆ Product นะครับเพราะว่าพูดง่ายๆก็คือผลตอบแทนค่อนข้างสูงสำหรับลูกค้าซึ่งบางทีบริษัทอาจจะทำให้กำไรบริษัทลดลงหรืออาจจะขาดทุนแต่ในส่วนของ Samsung อ่ะไม่ได้มีการยกเลิกตรงนี้เลยแถมยังมีช่วงที่ออก product ใหม่ๆเพิ่มมาด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้ถือว่าเราน่าจะเป็นแนวหน้าหรือเป็นชั้นนำในเรื่องของ product ในอุตสาหกรรมจริงๆนะครับ นอกเหนือจากตัว product แล้วก็จะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่น อันนี้บอกได้คำเดียวว่าแรงจริงๆนะครับจากที่ประสบการณ์ที่เคยผ่านมาในหลายๆบริษัทนะครับ ทุกบริษัทมีโปรโมชั่นหมดนะครับแต่ว่าเวลาเราฟังโปรโมชั่นเราเห็นเราก็รู้สึกว่าธรรมดาปกติ แต่พอมาเห็นโปรโมชั่นของซัมซุงเนี่ยพูดง่ายๆว่า ตาลุกวาวเลยนะครับ ถ้าคนที่เคยอยู่ซัมซุงที่เดียวเนี่ยอาจจะรู้สึกเคยชินนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะหรือว่าโปรมันแรงอะไรเพราะว่าเราก็เจอแบบนี้มาตลอดแต่ถ้าลองไปถามคนที่ย้ายค่ายมาหรือเคยมีประสบการณ์ร่วมงานกับที่อื่นจะรู้เลยว่าโปรโมชั่นของซัมซุงเนี่ยน่าจะทิ้งห่างบริษัทอื่น นะครับใช้คำว่าทิ้งห่างเนี่ยแบบไม่เห็นฝุ่นเลยคือโปรของบริษัทอื่นอ่ะสู้ไม่ได้เลยนะครับโปรของเรานี่เยอะมากเยอะจริงๆแล้วก็ถือว่าให้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เงื่อนไขก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างรายได้นะครับถือว่าเป็นบริษัทที่ โครงสร้างรายได้หรือผลตอบแทนเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆในอุตสาหกรรมเลยแหละนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าจากประสบการณ์ที่เคยทำงานมาก่อนนะครับก็มีความรู้สึกว่าก็ทำงานเท่าเดิมแหละก็ไม่ได้หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับก่อนหน้านี้ทำงานยังไงปัจจุบันก็ยังทำงานรูปแบบเดิมอยู่นะครับแต่ว่าในการทำงานรูปแบบเดิมเนี่ยจากที่ ก่อนหน้านี้เท้าความมาทั้งหมดเลยนะครับเราทำงานรูปแบบเดิมนะครับทุ่มเทเท่าเดิมแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ มันมากขึ้น นะครับเนื่องจากมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็น product ในเรื่องของโปรโมชั่นในเรื่องของทีม staff ในเรื่องการ support การทำงานมันทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าเทียบแบบผลงานเท่ากันเลยนะครับรายได้ได้เยอะกว่าพอสมควรเลยนะครับจากที่เคยได้หรือ แม้กระทั่งยกตัวอย่างก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับณตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะอยู่เข้าสู่ประมาณปีที่4ของการอยู่ที่นั่นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวและ ทีมค่อนข้างที่จะแน่นรากฐานค่อนข้างโอเคนะครับก็จะมีผู้จัดการอยู่ประมาณ20หน่วยมีตัวแทนร่วมๆเกือบ200ท่านนะครับผลงานเฉลี่ยตอนนั้นก็อยู่ที่เดือนละประมาณ 2-4 ล้านอันนี้เบี้ยนะครับไม่ใช่ PC เพราะว่าบริษัทเขาใช้ในส่วนของเบี้ยนะครับด้วย ยอดเฉลี่ยเนี่ยเบี้ย 2-4 ล้าน ต่อเดือนเนี่ยนะครับ เอาจริงๆเลยรายได้ตอนนั้นยังไม่เท่ากับตอนนี้ที่ซัมซุงเลยซึ่งณปัจจุบันที่ซัมซุงเนี่ย PC ถือว่าผลงานน้อยกว่าพอสมควรเลยแต่รายได้กลับได้เยอะกว่า นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นตัวการันตีได้ว่าในเรื่องของโครงสร้างรายได้บวกกับโปรโมชั่นเข้าไปเนี่ยทำให้ รายได้ที่เข้ากระเป๋าเราเนี่ยมากกว่าบริษัทอื่นแน่นอนอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ทำมาก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่14แล้วในอุตสาหกรรมประกันชีวิตนะครับ ยังไม่เคยมีรายได้ทะลุ7หลัก อันนี้ก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้10กว่าปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีรายได้ทะลุ7หลักต่อเดือนนะครับแต่มาที่ซัมซุงเนี่ยใช้เวลายังไม่ครบปีเลยนะครับช่วงท้ายๆของปีแรกเนี่ยก็สามารถมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยทะลุ7หลักไปเรียบร้อยแล้วทางนั้นที่เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานเท่าเดิมนะแต่รายได้ที่เข้ากระเป๋าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้สามารถการันตีแล้วก็ confirm ได้เลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมต่างๆของทางบริษัทนะครับที่ชอบที่สุดเลยก็จะเป็นในส่วนของ Smart Success นะครับถือว่า ช่วยเราได้เยอะเลยในเรื่องของการ recruit ในเรื่องของการสร้างคนแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายเราได้เยอะมากๆนะครับเพราะจากที่ดูเนี่ยโหบริษัททุ่มทุนแล้วก็อัดฉีดในส่วนของ Smart Success เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเอาง่ายลองคำนวณดูนะว่า ต่อหัวเนี่ยบริษัทต้อง อัดฉีดต้อง support เราอะเท่าไหร่ในการสร้างทีมหนึ่งคนนะไม่ว่าจะเป็นค่าสอบค่าอบรมค่าเปิดโค้ดยังมีโปรโมชั่นเงินสดยังมีของรางวัลให้อีก ซึ่งมันทำให้เรา recruit คนได้ง่ายสร้างคนได้ง่ายนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะ ได้ส่วนแบ่งในส่วนของงบตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนบริษัทเขามีงบก้อนนี้มาให้เราอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะไขว่คว้าส่วนแบ่งมาเป็นของเราอ่ะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของงาน Smart Success นะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะขออนุญาตแชร์มุมมองส่วนตัวในส่วนของการทำงานละกันนะครับซึ่ง ในรอบปีที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ย น่าจะเจอวิกฤตในหลายๆวิกฤตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโควิดเองซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของปัญหาทางด้านการเมืองนะครับหรือปัญหาอะไรต่างๆที่ผ่านมานะครับ แนะนำว่าเราอย่าใช้วิกฤตพวกนี้ เป็นข้ออ้าง เพื่อให้เรารู้สึก เพื่อให้เราไม่รู้สึกผิดอะที่ว่าทำไมเราถึงทำผลงานไม่ได้ตามเป้า ทำไมเราถึงทำผลงานออกมาได้ไม่ดีอย่าไปโทษวิกฤตพวกนี้นะเพราะว่าทุกคนเจอเหมือนกันหมดทุกบริษัทเจอเหมือนกันหมดแต่ทำไมมีหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยถึงสามารถเติบโตได้ถึงสามารถบรรลุเป้าหมายได้เพราะฉะนั้นเราอย่าใช้วิกฤตพวกนี้มาเป็นข้ออ้างนะครับให้เราโฟกัสไปที่เป้าหมายแล้วเราแค่ต้องปรับตัวแค่นั้นเองแล้วก็ปรับรูปแบบการทำงานใหม่เพื่อที่จะ ทำงานร่วมกับวิกฤตที่เราเจอที่เราเผชิญอยู่ได้นะครับอย่าคาดหวังว่า รอโควิดจบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมามุ่งมั่นกับการทำงาน 100% นะครับเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าโควิดเนี่ยจะไปจากเราเมื่อไหร่ มันอยู่กับเรามานานแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานขนาดไหนนะครับจะเห็นว่ามีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเลยขนาดฉีดวัคซีนแล้วหลายๆคนก็ยังติดโควิดอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ปรับตัวที่จะอยู่กับมัน นะครับที่จะทำงานในระหว่างที่เราเจอวิกฤตแบบนี้ เราจะอยู่ยากนะครับถ้ารอมันจบแล้วค่อยมาทำถึงวันนั้นเราอาจจะอดตายไปก่อนก็ได้นะครับเราแค่ต้องปรับตัวต้องหาวิธีการในการทำงานในสถานการณ์แบบนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็อย่าประมาทนะครับคือไม่ ให้ตื่นตระหนกกับวิกฤตโควิดแต่ว่าเราก็ต้องไม่ประมาทการ์ดเราก็ต้องไม่ตกเหมือนกันนะครับเพียงแต่จะอยู่ร่วมกับมันจะทำงานร่วมกับมันยังไงแค่นั้นเอง วันนี้ให้ถือว่าโควิดอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้วนะครับแต่เราจะอยู่ร่วมกับมันยังไงแค่นั้นเองเพื่อให้ save ตัวเองแล้วก็ไม่ให้มีผลกระทบในส่วนของงานนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับว่าปีนี้ มันยังไม่จบ เรายังไม่ต้องมองปีหน้า เราอาจจะยังไม่ต้องไปตั้งเป้าปีหน้าก็ได้ยังไม่ต้องไปมองหลังปีใหม่เลยวันนี้เรามาโฟกัสในระยะเวลาที่เหลือดีกว่านะครับ เราเพิ่งจะมา1 ใน 3ของเดือนเองนะครับยังเหลืออีกต้อง2 ใน 3เหลือตั้งประมาณ20วันนะครับแต่บางคนไม่ได้โฟกัสเดือนนี้แล้วไปมองปีหน้าไปมองเดือนหน้าแล้วจิตใจจดจ่อกับปีใหม่ไปแล้ววันหยุดยาววันเทศกาลอะไรไปแล้วนะครับจริงๆมันยังเหลือเวลาอีกตั้ง20กว่าวันนะครับให้เรามาโฟกัสตรงนี้ดีกว่าเราไม่ต้องแข่งกับใครก็ได้แข่งกับตัวเองนั่นแหละว่าจะทำยังไงให้เดือนนี้เดือนสุดท้ายของปีเนี่ย เป็นเดือนที่เราทำได้ดีที่สุดกว่า11เดือนที่ผ่านมานะครับเราจะทำยังไงเราจะมีวิธีการยังไงเราจะปรับจะแก้จะพัฒนายังไงเพื่อให้เดือนนี้ ผลลัพธ์ออกมาผลประกอบการออกมาผลงานออกมาเนี่ยดีที่สุดในรอบปีเลยดีกว่า11เดือนที่ผ่านมาแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ11เดือนที่ผ่านมาเราอาจจะทำได้ไม่ดีไม่เป็นไรนะครับแต่เดือนนี้จะทำยังไงให้มันออกมาดีที่สุดนะครับร่วมมือกันทุกคนร่วมมือกันทุกท่านร่วมมือกันทุกทีมนะครับ แสดงให้โซนอื่นๆได้เห็นว่า Zone 04ของเราอ่ะไม่ธรรมดา นะครับเอาธงแชมป์มาให้เอาธงแชมป์มาให้ได้ในเดือนนี้นะครับแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านละกันผ่านพ้นปีนี้ไปนะครับโดย การบรรลุเป้าหมายของแต่ละท่านเองนะครับก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ